สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเรดทักในฉบับนี้ เราจะพาไปพบกับเจ้า D-Max ตัวแรงนะฮะเป็นผลงานจากช่างเอคลอง 9 เริ่มที่ภายนอกก่อนเลยนะครับ ภายนอกตัวรถเนี่ยเป็นแบบ 4 ประตู จากนั้นเพิ่มความสวยงามด้วยทำการสาดสีน้ำเงินใหม่หมดทั้งคัน พร้อมด้วยฝากระโปรงหน้า รวมไปถึงประตูด้านข้างเปลี่ยนใหม่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ ตามด้วยกระจกมองข้างเลือกใช้เป็นของคาร์สแควร์ต่อกันด้วยภายในห้องโดยสารนะครับพวงมาลัยเลือกใช้เป็นของ Vertex ประกบด้วยคอพวงมาลัยเป็นของ Workbell พร้อมเกจวัดจากออโตมิเตอร์ เบาะที่เลือกใช้เป็นของเคอร์เก้นะครับ รุ่น 415 เครื่องยนต์เป็นรหัส 4JK จากนั้นทำการ modify เริ่มด้วยฝาสูบทำการเปิดขยาย port ID และไอเสีย จับคู่กับเทอร์โบปาก 44 มิลเทอร์โบที่เลือกใช้เป็นเทอร์โบ 3,000 แล้วกลึงปากให้เป็นปาก 44 มิลรุ่นยอดฮิตนะครับ กล่อง ECU ที่ใช้เป็นของ Project 2 ช่วงล่างเลือกใช้เป็นของ Sancho ทั้ง 4 ต้น